สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อตอนที่สองกับไม้ตระกูลคราสซูล่านะคะ ทอมมี่ซนหน้าดำแต่เช้าเลย ต้นนี้ชื่อ Crassula tetragona หรือ Miniature Pine Tree ค่ะ เล็กแหลมแต่กอเป็นพุ่ม แต่มีข้อเสียคือกิ่งหักง่ายมากค่ะ ต้นนี้ชื่อ Crassula ทอมตัมค่ะ มีหลายต้นมากเลยนะคะ ที่จะมีใบลักษณะเหมือนต้นนี้ เดี๋ยวคุณจะพาไปดูนะคะ แต่ว่าคุณมีไม่ครบทุกตัวนะ มีนี่เลยค่ะ ต้นเนี้ยเล็กมาก เล็กพอๆกับทอมตัมเลยนะคะ น้องมีชื่อว่า Crassula Baby Surprise คุณได้แถมมานะคะ มีอยู่กิ่งเดียวเอง อันนี้เป็นรูปของต้นที่แตกกอแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย แต่ขนาดเขาก็จะเล็กๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเทียบให้ดูกับทอมตัมก็จะขนาดพอๆกัน ต้นต่อไปจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ ชื่อว่า Crassula perforata หรือ String of Buttons กำลังออกดอกเลยนะคะ พอดอกแห้งแล้วเราก็ตัดออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกิ่งใหม่ก็จะแตกออกมาตรงยอดที่เราตัดออก แต่ละกิ่งจะมียอดใหม่แตกออกมาอีกสองค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปการขยายพันธุ์ไม้ตระกูลนี้มาให้ชมกันค่ะ ด้านหลังเนี้ยจะเป็น Crassula perforata Giant Form ค่ะ เป็นต้นที่มีขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่ที่สุดในบรรดาไม้ประเภทเดียวกันนี้ค่ะ กระถางด้านหลังเนี้ยก็เป็น Crassula perforata String of Buttons ค่ะ ต้นนี้ชื่อ Crassula rupestris White Star ดูแบบนี้สีจะอ่อนกว่าเพื่อนนะคะ แต่เวลาที่ได้แดดจัดๆในหน้าหนาวเนี่ย ตรงขอบเขาก็จะเป็นสีแดงค่ะ ดอกสีขาวตรงกลางสีชมพูน่ารักมากๆเลย มีอีกต้นหนึ่งที่คล้ายๆกันชื่อว่า Crassula rupestris High Voltage สีแดงเข้มมากๆเลย เพราะว่าจะได้แดดมากกว่าต้นที่อยู่มุมเมื่อกี้นะคะ ต้นนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า White Star ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเทียบกันแล้ว High Voltage เนี่ยใบจะยาวกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านะคะ กิ่งของ White Star เนี่ยค่อนข้างแก่แล้วเห็นไหมคะ ตรงก้านน่ะยาวขึ้นมาแล้วก็ใบร่วงไปหมดแล้ว ถ้าจะให้ดีเนี่ยจะต้องตัดแล้วก็ไปชำใหม่นะคะ ต้นจะได้ดูสดชื่นแล้วก็แตกกิ่งออกมาใหม่ค่ะ ต้นที่มีลักษณะนี้ยังไม่หมดนะคะ อย่าเพิ่งสับสนนะ ต้นต่อไปชื่อว่า Crassula perforata Hoshi Otome ต้นนี้ต่างจากต้นอื่นตรงที่ใบจะบางแล้วก็จะเห็นระยะห่างระหว่างชั้นชัดเจนนะคะ ต้นนี้เป็น Crassula perforata ด่างค่ะ ใบจะบางๆเหมือนกับต้นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะสั้นกว่าและจะไม่สูงเท่าต้นเมื่อกี้ค่ะ เวลาที่ได้แดดจัดใบจะออกเป็นสีรุ้งเลย ต้นต่อไปชื่อว่า Crassula perforata Jade Necklace ใบเขาจะมีลักษณะเป็นขนกำมะหยี่นิดๆ หลังจากออกดอกแล้วต้นจะโทรมมากเลยนะคะ เราต้องตัดแต่งให้เขาอะตัดดอกแห้งออก หรือว่าจะตัดไปชำใหม่เลยก็ได้ค่ะ ต้นจะได้ดูสดชื่น ต้นนี้จะสูงและใบจะแน่นแข็งเลยค่ะ ต้นนี้ชื่อ Crassula radicans ปกติต้นเขาก็จะเตี้ยๆนะคะ เวลาได้แดดจัดเนี่ยใบจะสีแดง ถ้ายิ่งหน้าหนาวเนี่ยใบจะสีแดงไปหมดเลยค่ะ ต้นในกระถางหมูก็ Crassula radicans นะคะ ตอนแรกต้นเขายืดค่ะ คุณก็ดึงมาจากในดินเอามาใส่ในกระถาง ก็จะดูสูงๆหน่อย แล้วใบก็จะเริ่มสีแดงแล้ว เพราะว่าเอามาตากแดด ดอกจะเป็นสีขาวเล็กๆ น่ารักน่ารักเลยค่ะ กระถางข้างๆก็จะเห็นบ่อยแล้วนะคะ ชื่อว่า Crassula rogersii เป็นฟอร์มด่างค่ะ ใบขนาดเล็กน่ารักน่ารักเหมือนกันเลย Crassula rogersii ธรรมดาเป็นแบบนี้ค่ะ สีเขียว เวลาตากแดดก็จะเป็นสีแดงตรงขอบ อันนี้ก็เป็นกระถางด่างอีกต้นหนึ่ง ชำง่ายมากๆเลยนะคะ ตัดไปชำแป๊บเดียวรากก็มาแล้ว ต้นนี้ชื่อ Crassula Surprise Party Crassula Surprise Party ค่ะ เพิ่งเปลี่ยนดินให้ตอนแรกต้นโทรมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มดูดีขึ้น ใบเขาก็จะเป็นขนกำมะหยี่นะคะ ดอกสีแดงน่ารักมากๆเลย ต้นนี้ชื่อ Crassula Capitella Campfire มีแต่รูปให้ดูนะคะ เพราะว่าของจริงเนี่ย หลังจากที่บานดอกแล้วก็จะโดนเพลี้ยแป้งลงนะคะ คุณเก็บต้นไว้เหมือนกันแค่ต้นเดียว ตอนนี้กำลังฟื้นฟูอยู่ค่ะ ก็จะมี Crassula มาโชว์เท่านี้เลยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยจะมีพันธุ์อื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นพวก Crassula Springtime Buddha Temple หรือว่า Pagoda แต่ว่าตอนนี้ตายไปหมดแล้ว ถ้ามีเพิ่มมาใหม่จะทำคลิปมาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำนะคะ